ครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องแบงค์บอนสีนะครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับ น้องแบงค์จะส่งให้ในวันจันทร์นะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่สามหก หกแปดสองห้า นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ มีค่าจัดส่งนะครับ สี่สิบเก้า บาทเหมาๆนะครับ อันนี้เป็นไม้นอกตู้นะครับ แล้วก็มีจัดส่งปลายทางด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูไม้ที่น้องแบงค์แบ่งปันกันบ้างนะครับ โอเคนะครับ ต้นนี้นะครับ ณ เมืองนนท์นะครับ สวยงามมากนะท่านผู้ชม ดูใบใหม่นะครับ นี่ใบใหม่ด่างนะครับ ณ เมืองนนท์ต้นนี้นะครับ เอาไปราคาเบาๆเปิดไลฟ์เลยนะครับ ต้นแรกเนาะ ต้นละสามสิบเก้าบาทนะครับ ณ เมืองนนท์นะครับ อันนี้ลูกอุทุมพรนะครับ ลูกอุทุมพรนะ ใบนี้มันแบบเปิดเนาะ มันมีแค่สองใบนะครับ ลูกอุทุมพรนะ ต้นนี้เอาไปหกสิบเก้านะครับ สอนรักนะครับ นี่เลี้ยงแดดนะครับ เริ่มแดงแล้วนะครับ สอนรักต้นนี้มีใบมีตำหนิเนาะ เอาไปสามสิบเก้าบาทนะครับ ทรัพย์เศรษฐี เศรษฐีมีทรัพย์นะครับ ท่านผู้ชม ต้นนี้ขอสี่สิบเก้านะครับ ต้นนี้นะครับ ดาเสน่ห์ดารานะครับ ท่านผู้ชม กระถางห้านะครับ สวยงามมากท่านผู้ชม เสน่ห์ดารานะครับ ต้นนี้นะครับ เอาไปเลยร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ มีหัวแล้วนะครับ ด่างด้วยนะ ต้นนี้สวยนี่ครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ต้นต่อมานะครับ สาวารินนะครับ นี่ครับ สาวาริน สวยมากๆนะท่านผู้ชมต้นแม่เนาะ ถ้าเลี้ยงแดดนะครับ สาวารินนะครับ ต้นนี้นะครับ เอาไปราคาสามสิบเก้าบาทนะครับ เหลือต้นสุดท้ายแล้วนะครับ สาวารินเนาะ โห ต้นนี้ลูกไม้ใบดกนะครับ ลูกไม้ใบหนาด้วย นี่ครับ สวยมากๆนะครับ น้องแบงค์มีหนึ่งต้นนะครับ ต้นนี้นะครับ แบ่งปันเนาะ ต้นนี้นะครับ เอาไปหกสิบเก้าบาทนะครับ ลูกไม้ใบหนานะ นี่ครับ สวยมากๆนะครับ เลี้ยงนอกตู้สบายมากนะครับ อ่า แล้วก็ต้นนี้นะครับ น้องชื่อว่าชมพูทวีปนะครับ แปดสิบเก้าบาทนะครับ ชมพูทวีปแปดสิบเก้าเนาะ แล้วต้นนี้นะครับ อ่า ต้นนี้นะครับ สวยมากๆนะครับ เป็นไม้โชว์กระดูกนะท่านผู้ชมนะครับ น้องชื่อว่านาราทัศน์นะครับ ไม้โชว์กระดูกนะครับ ต้นนี้จะเป็นกระดูกสีดำนะครับ เอาไปร้อยห้าสิบนะครับ อ่า ร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ที่มีลูกนะครับ ร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับ มีลูกแล้วนะครับ มีลูกนะครับ ลูกกัดสีด้วย นี่ครับ อ๋อ วันนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ใครซื้อครบห้าร้อยนะครับ จะส่งฟรีนะครับ บอนกาบนะครับ สวยมาก นี่นะครับ บอนกาบเนาะ สวยมากๆครับ นี่ครับ บอนกาบต้นนี้นะครับ ใครอยากได้นะครับ ขออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ สวยมาก ลายหินอ่อนนะครับ มาที่ถาดถัดมานะครับ น้องแบงค์ขออนุญาตเอาออกมานะครับ มีอยู่สองต้นนะครับท่านผู้ชม จะแพ็คไม่ไหวแล้วนะครับ อ่า ท่านผู้ชมนะครับ มีสองต้นนะครับ น้องชื่อว่าเกาะเกร็ดนะครับ ดูใบใหม่ด่างสวยนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้เกาะเกร็ดมีสองต้นนะครับ ต้นละร้อยแปดสิบบาทนะครับท่านผู้ชม อยู่ในกระถางห้าใหญ่มากท่านผู้ชมนะครับ มีสองต้นเนาะ นี่ครับ ร้อยแปดสิบบาทนะครับ อ่ะ ใครชอบบอนป้ายกันบ้างนะครับ มาดูทางนี้เนาะ นี่ครับ ดูทางนี้ บอนป้ายนะครับ องค์หญิงทอฝันนะท่านผู้ชมนะครับ ดูใบนี้นะครับ ใครซื้อสอง น้องแบงค์ขายต้นละ ไปมีตำหนินะท่านผู้ชมดูนะครับ ต้นละร้อยห้าสิบบาทนะครับ รีบโทรมานะครับ คลิปนี้เนาะ ราคาเบาๆนะครับ ร้อยห้าสิบบาทนะ ดูครับ ปลายฮาร์ปนะครับ ใบใหม่ สวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับ ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันเนาะ ราคาเบามากนะ ใบมีตำหนินิดนึงนะครับ แต่มันเป็นใบล่างนะครับ มันก็จะร่วงนะ พอไปถึงเนาะ อันนี้ฮาร์ปสวยงามนะครับ สุดปรารถนา สามสิบเก้าบาทนะครับ คุณหญิงทองม้วนนะครับ ร้อยห้าสิบเก้านะครับ ต้นนี้ไซส์ใหญ่สวยมาก เรนูนครนะครับ ร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ สวยมาก โห สวยมากนะครับ เรนูนครต้นนี้ ร้อยห้าสิบเก้านะครับ แล้วใครอยากได้นพเก้าฟอร์มกอนะครับ ขอร้อย ร้อยสี่สิบเก้าแล้วกันนะครับ นี่ครับ สวยมากนะ ไซส์ใหญ่เลย มีลูกแล้วนะครับ โชคล่ำซำนะครับ โชคล่ำซำไซส์ใหญ่เลยนะ <laughs> ท่านผู้ชม เอาไปผ่าหัวเอานะครับ ไซส์ใหญ่เลยบอกเริ่มเลย นี่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ ไซส์ใหญ่เลย ตัวนี้นะครับ ร้อย ร้อยห้าเก้านะครับ โชคล่ำซำเนาะ ปลาบู่ทองนะครับสวยๆเลยนะครับปลาบู่ทองต้นนี้นะครับเอาไป ร้อยห้าเก้าเอ้ยห้าสิบเก้าบาทนะครับมีสองต้นคู่นะครับ สุดปรารถนาเท่ากันเนาะสามเก้านะครับ พรหมพิมาน ปลายสวยนะครับพรหมพิมานนะครับต้นนี้ขอห้าเก้านะครับ สิบหมื่นนะครับแปดสิบเก้าบาทนะครับ เพชรศรีปทุมนะครับต้นเล็กนะครับขอหกสิบเก้านะครับ มาที่ถาดต่อมานะครับ เมืองพิจิตรนะครับท่านผู้ชม บอนสีนะครับ เมืองพิจิตรนะท่านผู้ชมนะครับมีสองต้นนะครับแบ่งปันสวยงามมากท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็น สีแดงๆนะครับนี่ ใบแดงๆเรื่อยๆนะครับ กระดูกใบจะสีดำสวยมากท่านผู้ชมนะครับต้นนี้เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ อันนี้สามเก้านะครับไอ้ น้องชื่อว่า แก้วมังกรนะครับ พระยามนนะต้นนี้นะครับ สี่สิบเก้าบาทนะครับ เขาสมิงสี่สิบเก้านะครับ กระบี่นายร้อยนะครับสี่สิบเก้าบาทนะครับ นพเก้าคู่กับนคราชนะครับขอสี่สิบ เก้านะครับโหวันนี้ราคาเบาๆนะใครดูคลิปนี้ถือว่าโชคดีเลยนะ กูเปรันนะครับห้าสิบเก้าบาทนะครับ นางเสือดาวนะครับใบเขียวเนี่ยกำลังมีจุดสวยนะครับ กับปลาบู่ทองนะครับต้นนี้ขอ สามเก้านะครับ นาคราชนะครับสามสิบเก้าบาทนะครับ หนุมานอมพระพาสามสิบบาทนะครับ ไก่แก้วมาลัยทองนะครับต้นละห้าเก้านะครับนี่ครับหน้าออกแล้วนะครับ น้ำเมืองนนท์ต้นนี้นะครับขอหกสิบเก้าบาทนะครับเดี๋ยวจะให้ดูท่านผู้ชมมันสวยยังไงนะครับนี่สวยมากนะครับ รัตนรุ่งโรจน์นะครับใบใหม่เนาะนี่ครับใบใหม่สวยงามมาก รัตนรุ่งโรจน์นะครับสองร้อยบาทเนาะ นี่ครับ เกาะเกร็ดต้นนี้นะครับสามสิบเก้าบาทนะครับ มีสอนรักไปด้วยนะครับใครอยากเลี้ยงต้นเล็กๆนะครับ โอเคครับมาถัดต่อไปนะครับ สีมหาโพธิ์สีมหาโพธิ์ต้นละสามสิบเก้าบาทนะครับ สีมหาโพธิ์เนาะมีสีมหาโพธิ์แผงนะครับสามเก้าไม่แผงก็สามเก้านะครับ วันนี้เนาะ สิบหมื่นต้นนี้นะครับ สิบหมื่นต้นนี้นะครับ สวยงามนะครับต้นละแปดสิบเก้านะครับ ปู่เจ้าสมิงพรายใบใหม่กำลังออกแล้วนะครับ ปู่เจ้าสมิงพรายพอกัด พอกัดเลี้ยงแดดดีๆนะครับ จะเป็นหน้าส้มสวยมากนะครับต้นนี้นะครับ ขออยู่ที่ เจ็ดสิบเก้านะครับ สาวเมืองพิจิตรนะครับ เอ้ยไม่ใช่สาวสาวนครสวรรค์นะครับ นี่ครับ เอาไป เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับแบ็คเพิร์ล สามเก้านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว โอเคครับ วันนี้ก็น้องแบงก์ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ